สวัสดีค่ะ เอลบ็อกเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะรายการรีวิวช่วงบ่ายนะช่วงเช้าๆเรามีบรรยากาศการลงตู้นะคะช่วงบ่ายเรานัดเจอกันกับงาน100 กิโลหนาวไหมหนาวหนาวคุณพี่หนาวไหมเอ่ยตัวนี้บอกเลย จบครบนะคะในกระสอบนี้งาน100 กิโลจ้ะนะกางเกงก็มีเสื้อก็มาจ้ะตัวนี้จะเป็นงานแบบว่าชุดไหมชุดวอร์มแต่ว่าเขาไม่ได้มาเป็นคู่คู่บ้างไม่คู่บ้างต้องหากันอีกทีหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะในหนึ่งกระสอบมีเป็นเสื้อวอร์มในหนึ่งกระสอบมีเป็นกางเกงวอร์มเราเอามาให้แล้วนะคะจบนะคะกับราคา 12,000 บาท 12,000 บาทค่ะ100 กิโลกระสอบใหญ่ๆแน่นๆค่ะคุณลูกค้าค่ะจำนวนชิ้นก็ขออนุญาตประมาณการนะจ๊ะที่250นะถึง270ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ44 บาทนะจ๊ะเลขสวยเลยอ่ะเหมือนอายุใครคนใดคนหนึ่ง พี่สิงห์ใช่ไหม44ใช่ไหมปีนี้ กี่ปีแล้วกี่ขวบ เอาก็44ก็ถือปันไหนล่ะคุณพี่สิงห์4 ขวบ44 ปี เลขสวยเลย4 ขวบ 4 เดือน4 ขวบ 4 เดือนโอเคเป็นป้ายนี้จ้ะเป็นงานญี่ปุ่นรสวาซาบิของเราอยากได้จำนวนชิ้นที่เยอะๆเอาไปงาน100 กิโลกระสอบเดียวจบเลยคุณลูกค้าค่ะรอรับหน้าบ้านได้เลยนะกับราคาคุ้มสุดประหยัดนะจ๊ะ 12,000 บาทค่ะคุณพี่ 12,000 บาทนะจ๊ะนะต้นทุนต่อชิ้นนะคะ44 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้างขอคนอ่านแบรนด์หนึ่งคนนะจ๊ะ ตากล้องก็เอากล้องไว้ตรงนั้นก่อนได้เลยจ้ะตากล้องแล้วก็ตากล้องต้องมาดูแบรนด์นะจ๊ะตากล้องเนาะตากล้องลอตโต้ค่ะตัวแรกเลยแล้วเป็นผ่าหน้าด้วยเป็นซิปเป็นผ่าหน้าด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็แบรนด์ด้วยรอบที่แล้วแบรนด์หลายหลายดีเนาะ แบรนด์รัว แบรนด์รัวนะคะมิ้นดูกล้องให้หน่อยแป๊บหนึ่งอีกรอบ ไม่มีค่ะไม่มีไม่ถ่ายค่ะ ได้ไหมคะ อ่ะได้นะเอาให้เดี๋ยวนะ ได้นะ โอเคปะมาอ่านแบรนด์อีกรอบจะมิ้นจ้ะมาค่ะ นะคะไป Adidas จ้ะตัวนี้เป็น Adidas หลักๆจะเป็นเนื้อวอร์มเนื้อวอร์มของเราจะมีความหนา2ระดับ วอร์มแบบ เนื้อบาง แล้วก็วอร์มแบบหนาหนาคือไม่ใช่แบบเป็นแจ็คเก็ตหนาแบบหนาๆนะคุณลูกค้าค่ะเป็นเนื้อวอร์มธรรมดาทั่วไปไปต่อที่ Adidas จ้ะตัวนี้ Adidas จ้ะพูม่าค่ะร้อนแรงสุดเลยนะจ๊ะพูม่าป้ายแดงสีสวยพูม่าจ้ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของพูม่าผ่าหน้าด้วยนะคะสีดำเรียบๆซิปก็ตีตามมาเป็นของพูม่าจ้ะ Yonex ค่ะซิปครึ่งหนึ่งนี่เป็นซิปครึ่งหนึ่งจ้ะคุณลูกค้าค่ะมาเมมินเอ้ย
เอซิกค่ะ
ASICS ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของ ASICS ค่ะ ASICS แล้วเป็นซิปผ่าหน้า สวยๆจ้ะ ASICS เรื่อยๆ ASICS Yonex Adidas Puma Lotto โอ้โหแบรนด์รัวอยู่นะ
อันนี้ค่ะ
คุณพี่นะ รัวอยู่นะคุณพี่นะท่อนล่างนะท่อนล่างท่อนบนนะจ๊ะปะปนกันไปนะคะสวยเลยอุ้ย match ใส่กันได้ไหมคู่นี้ได้เลยนะพี่ตีออกน้ำตาลใกล้เคียงกันเนาะใส่ตัวนี้ด้านล่างใส่ตัวนี้ด้านบนนะคะคุณพี่ขาสวยๆนะจ๊ะเซตนี้ได้เลยนะจ๊ะ นะเป็นเสื้อวอร์มนะคะใส่กันแดดกันลมกันหนาวแล้วยิ่งตัวนี้คุณลูกค้าขาได้ทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อนะจ๊ะไป match ใส่กันได้เลยนะคะแต่คู่ต้องหากันอีกทีนึงนะคุณลูกค้าขา100 กิโลเสื้อเขาอาจจะอยู่ด้านบน กางเกงอาจจะอยู่ด้านล่างก็ได้แต่ถ้าคุณลูกค้ารับไปก็สามารถไปดูคู่ไป match ใส่กันอีกทีหนึ่ง
อัมโบ
หรืออยากได้คู่เยอะๆนะจ๊ะแอลก็แนะนำให้คุณลูกค้าซื้อหลายๆกระสอบนะจ๊ะแอมโบค่ะ นะคะซื้อหลายๆกระสอบเด้อคุณพี่เด้อ ASICS ค่ะตัวนี้เป็นของ ASICS ค่ะคุณพี่ ASICS สวยๆจ้ะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสจ้ะแถบนี่ดำแถบขาวสีสวยจ้ะนะทรงขาก็ออกจะเรียบๆนิดนึงนะจ๊ะเป็นของ Adidas จ้า
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสจ้ะโอ้แต่ซิปตรงนี้คุณลูกค้าค่ะแต่ซิปตรงนี้หลุดนิดนึงนะเดี๋ยวลองเอาเชือกน่ารักน่ารักนะผูกลองดู Adidas จ้ะ
คอนเวิร์สค่ะ
Converse ค่ะ นี่เลิศมาก Converse สวยๆ ไม่ใช่แบรนด์ล้วนแต่แบรนด์หลายไม่ใช่แบรนด์ทุกตัวแต่แบรนด์เยอะไม่ใช่แบรนด์แบรนด์แต่แบรนด์จริงๆคุณลูกค้าค่ะแบรนด์จริงๆแบรนด์เยอะมากนะคะไปต่อจ้ะ
แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนจ้ะตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนโอ้โหโลโก้แชมเปี้ยนสวยๆจ้ะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะแถบน้ำเงินเอาไม่ใช่เอาใหม่คุณลูกค้าค่ะน้ำเงินหรือดำตาข่อยสีดำแถบส้ม
เอซิกค่ะ
ASICS ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของคุณลูกค้าค่ะในที่ไม่ได้แจ้งแบรนด์ก็ไม่ใช่แบรนด์ด้วยอาจจะเป็นมีป้าย tag ด้วยอาจจะเป็นแบรนด์ที่ไม่รู้จักบ้างขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ
เอซิก
ASICS ค่ะคุณลูกค้าค่ะ10ครึ่งหนึ่ง ASICS ค่ะ
ไนกี้
ไนกี้สวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วเป็นซิปหน้า เลิศมากไนกี้สวยๆผ่านหน้าค่ะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสจ้ะ
ฟิล่าค่ะ
ฟิลล่าค่ะแบรนด์นะคุณลูกค้าค่ะแบรนด์นะแกป้าค่ะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะโอ้โห
แกปป้าค่ะ
แกป้าค่ะแบรนด์หลายแห้งคุณพี่อะไรนะ
รวมแล้ว
เซตรวมเนี่ยจ้าขออนุญาตดูเซตรวมนิดหนึ่งนะคะเสื้อกางเกงประปนกันไปแต่ไม่ได้การันตีเสื้อกี่ตัวกางเกงกี่ตัวอาจจะครึ่งๆก็ได้แต่ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะรสวาซาบิของเราแบรนด์ก็จะเป็นแนวกีฬาบ้านเราทั่วๆไปคุ้นกันเลยคุณลูกค้าค่ะ Adidas Nike Puma นะเป็นแบรนด์กีฬานะคะที่ทุกคนรู้จักนะจ๊ะต้นทุนยังเท่าเดิมอยากได้ส่วนลดที่เพิ่มเติมแอลแนะนำให้ซื้อ2กระสอบ 2กระสอบคุณลูกค้าค่ะเดือนนี้บริษัทบัคนะคะเรามีแบบ gift voucher คุณลูกค้าด้วยนะคะมูลค่า 20,000 บาทเอาง่ายๆคุณลูกค้าค่ะซื้อ2กระสอบนั้นกระสอบหนึ่ง กระสอบนี้ 12,000 บาทซื้อ2ลูก 24,000 บาทแต่จ่ายบริษัทบัคของเรา 20,000 บาทพอลดเลยทันที 4,000 บาทโอ้โหคุ้มมากเอา2ลูกลด 4,000 ภายในเดือนนี้เท่านั้นเอา2กระสอบ เอา2กระสอบลด 4,000 เอา2กระสอบลด 4,000 จากยอด 24,000 จ่าย 20,000 พอป๊าดคุ้มเด้อคุณพี่ ASICS สวยๆจ้ะ ASICS ค่ะ
ไนกี้
อะไรนะ
ไนกี้
ไนกี้ค่ะจะนายหรือจะนายเอาดีๆนี่อย่าให้ซ้ำเนียงข่อยเพียนเด้อจะเอาไนกี้หรือไนกี้นะคะอันนี้อะไรนะไนกี้ค่ะคุณพี่ค่ะสีสวยจ้ะ
ไนกี้ อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะดำแถบซองโอ้โหเลิศ ไม่ใหม่ตัวนี้ไม่แม่ไม่เฮี้ยงคุณลูกค้าค่ะเปลี่ยนไปเลยจ้ะ เปลี่ยนเลิศเลิศจ้ะคุณพี่ค่ะทันไหมจ้ากล้วย
อาดิดาสค่ะ
ทันไหม ทันไหม
จะพอมันนี่ละค่ะ
คุณพี่สิงห์มาตำแหน่งนี้เร็วๆโอ้โหหาตำแหน่งให้กันเนอะ
จะพอมันนี่
พี่สิงห์มาตำแหน่งเอาจากนางแล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ให้หมิง แล้วก็กล้วยเป็นคนเอาออก
เดี๋ยวหนูให้พี่สิงห์เลือกพี่สิงห์จะกดหรือพี่สิงห์จะ
เอ อโลกโตไปนี่
พี่สิงห์จะกดหรือพี่สิงห์จะ
ต้องให้เคลียร์ลง <laughs> เออหยอกหยอกไปต่อค่ะคุณพี่ค่ะไปต่อที่ Adidas แถบของเขาเลิศนะบอกเลยคุณลูกค้าค่ะ Adidas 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 อู้ Adidas Adidas คุณพี่ค่ะ Converse จ้า
พูม่า
พูม่าค่ะนี่พูม่าค่ะ
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะ
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะ
อาดิดา
เอามิซูโน่ตัวนี้ก็สวยแท้สวยสวย อะไรนะ Adidas ค่ะ
แกปป้า
แกปป้าค่ะแบรนด์นะคุณพี่นะ ASICS จ้า
อาดิดาส
อาดิดาสค่ะ
มิซูโน่ค่ะ
มิซูโน่ค่ะโอ้เอาให้ทันแบรนด์ต้นทุน44 บาทเสื้อขายอีกราคากางเกงขายอีกราคานะคะอะไรนะจ๊ะ อะไรนะคะคุณพี่สิงห์เน็ตหลุด เน็ตหลุดเอาใหม่ไหมพี่ คุณพี่สิงห์เดินผ่านว่าเน็ตหลุด
ไม่เอาไม่เอา
จ๋า อะไรนะจ๊ะ
ไป
คู่กันคู่กันเป็นที่พี่สิงห์เดินพี่สิงห์ดูให้อีกรอบพี่สิงห์ดูกล้องค่ะพี่สิงห์ไปพี่สิงห์ดูกล้อง ได้หรือยังได้ไหมจ๊ะ ได้ไหม ได้โอเคอันนี้เป็นคู่ค่ะคุณพี่ค่ะอันนี้คู่เน็ตหลุดขออภัยคุณลูกค้าด้วยเนื่องจากช่วงนี้ก็เริ่มจะได้จ่ายค่าเน็ตแล้วมันก็เลยสะดุดหน่อยๆนิดหน่อยๆนะคุณพี่เนาะเอาไปต่อคู่เซตค่ะคุณพี่คู่เซตก็มีมานะจ๊ะโอ้โหเซตนี้รัวนะ เซตนี้รัวถามว่าชุดวอร์มเราต้องเป็นสีอะไรอู้ได้ทุกสีแล้วแต่คุณชอบจะใส่สีแดงสีส้มสีเขียวสีน้ำเงินสีดำได้ทุกสีแล้วใส่แบบไม่ต้องอายใครด้วยออกกำลังกายใส่วิ่งใส่เล่นใส่เที่ยวใส่กลางแจ้งใส่กันแดดกันลมกันหนาวได้หมดคุณพี่จ๋าได้หมดท้าสดชื่นอู้ตัวนี้สวยมาก วัยรุ่นจ๋าวัยรุ่นจ๋าข้างๆเป็นเหมือน ปักเรื่อมสวยๆจ้ะคุณพี่ระยิบระยับ เหมือนเสื้อเขาตัวไหนเนี่ยกล้วย เกือบนะเกือบเราต้องหาคู่ไปด้วยนะ เราต้องหาคู่ควบคู่ไปด้วยนะอ่ะสวยๆจ้ะคุณพี่เสื้อค่ะแล้วก็เสื้อจ้ะแบนบ้างไม่แบนบ้างนะจ๊ะคุณพี่นะอ่ะเสื้อค่ะ แล้วก็ไปต่อที่กางเกงนะคุณพี่นะ กางเกงไซส์อะไรไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L สามารถสวมใส่ด้วยกันได้ S M น้ำกันได้เป็นอย่างคือใส่น้ำกันได้คุณพี่จ๋าเป็นอย่างคือใส่น้ำกันได้ เนื่องจากเขาเอว free size เอวยังยืดคนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์ M ใส่ไซส์ L เป็น free size ได้อีกหนึ่งไซส์นะคุณพี่นะนะคะไปต่อจ้ามิ้นจ๋าเสื้อค่ะ
โน่
มิซูโน่ค่ะ
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะ
เคสวิตค่ะ
เคสวิตไม่มีอ่านะมิ้นนะเคสวิตค่ะนะคะไปต่อค่ะ
ทูบ้า
พูม่าค่ะนี่ไอ้ท่านเด้อแต่
ค่ะ
ฟิลล่าค่ะนี่บอก
โน่ค่ะ
น้ำบ่ได้ได้อย่าลืมอะไรนะ
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะ
เอซิกค่ะ
เอซิค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนจ้ะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสแบรนด์อีหลีบอ สุ่มเหมือนกันมาอาดิดาส อาดิดาสเดี๋ยวดูโชว์ป้ายอาดิดาสจากคุณลูกค้าค่ะอาดิดาสขาจ้ำไม่ขาจ้ำขาปล่อยไม่ขาปล่อยแต่หลังๆจะเป็นเนื้อวอร์มจะเป็นเนื้อวอร์มนะคุณพี่นะผ่าหน้าไม่ผ่าหน้านะแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสับอะไรนะจ๊ะ
ฮาเมล ฮาเมล
ฮาเมลค่ะ
แกปะ
แกป้าค่ะ
อาดิดาส
อาดิดาสค่ะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนเลิศหรูดูแพงดูมีสไตล์ค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนเลิศดูป๊าดข่อยก็ว่าเจ้างามแล้วเด้ออาดิดาสเด้อข่อยจะเปลี่ยนเป็นของแชมเปี้ยนเด้อเรียบหรูดูแพงราคาต้นทุนต่อชิ้นยังเท่าเดิม44 บาทซื้อ2กระสอบจ่าย 20,000 ซื้อ2กระสอบจากปกติจ่าย 24,000 บาทไม่ต้องจ่ายจ่าย 20,000 บาทพอภายในเดือนนี้เท่านั้น100 สิทธิ์ท่านแรกเท่านั้น100 สิทธิ์ท่านแรกเท่านั้นกับ Gift Voucher นะคุณลูกค้าค่ะไปต่อ
เอซิก
เอสิค่ะ มิ้น
เอซิก
เอสิค่ะอุ้ยคู่บอนี่กล้วยเกือบไปค่ะ
นิวบาลาน
NB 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 ตรงนี้เหมือนติด แต่ว่าดึงออกนะขออนุญาตไม่ดึงนะจ๊ะคุณพี่คะ NB สวยๆนะคะ
อันนี้ก็เลย
นะ NB ก็มาเด้อแนวกีฬารวมๆมาทุกอย่างแต่บางทีแอบว่ามิ้นท์ไม่ได้ดูละเอียดหรอกคุณพี่
ดูไม่ทัน
เนื่องจากของเขาโดนแบบโดนหนีบมาด้วยโดนแบบถ้าเป็นกางเกงเนาะเขาจะโดน หนีบแบบนี้คุณพี่มันเลยดูยากอาจจะแบนแบบเป็นแบนแหละแต่มิ้นดูไม่ทั่วถึงอะนะคะคุณพี่ขาขออภัยด้วยนะจ๊ะ
ใส่กันไม่ทัน
เอาดีๆนะคะคุณพี่ตี เอาดีๆนะ งานด่วนงานไฟไหม้ฟิลล่าก็สวยนะก็ครึ่งหนึ่งนะ แต่ว่าอาจจะมีเป็นคล้ายๆแบรนด์ด้วยฟิลล่าค่ะ
อันนี้แบรนด์รวม
ตัวนี้เป็นเซตรวมนะจ๊ะคุณพี่นะ สวยๆนะจ๊ะใหม่ๆกันเลยแล้วก็รหัสนี้ของเราเป็นเกรด A ด้วยไรเนี่ยขออนุญาตได้ยาวๆนะคะคุณพี่ขาเมื่อเช้านี้เรามีแบบตู้ลงนะคะบรรยากาศการลงตู้ของเรานะสำหรับคุณลูกค้าต้องการสินค้าหมวดอะไรทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้หรือชอบเป็นงานดำๆนะคุณพี่เด้อเอากล้วยได้วิหยอ
เอากล้วยไปก่อน
ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่ชอบงานดำๆ
เอากล้วยไปก่อนของมาแล้ว
เอากล้วยไปก่อน ของมาแล้วก็มาคืน <laughs> อุ้ยคุณพี่คะถ้าคุณลูกค้าชอบงานดำๆตอนนี้เราจะมีเป็นสูทผู้หญิงสีดำแล้วก็เป็นสูทผู้ชายสีดำแถมกล้วยอีกหนึ่งคนคุณพี่คะอันนี้ดำของจริงอุ้ยไปต่อที่เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มแจ็คเก็ตวอร์มก็ได้กางเกงวอร์มก็ได้นะจ๊ะคุณพี่นะแกป้าค่ะ
ฟิลล่าค่ะ
ฟิลล่าค่ะ
นิวบาลานซ์ค่ะ
New Balance จ้ะ New Balance เอวยังเสียนิดนึง New Balance เอวยังเสียนิดนึงจ้ะคุณพี่เอวยังเสียยังตาย 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบักนะจ๊ะ
เอซิ
ASICS ค่ะ
มิซูโน่ค่ะ
มิซูโน่ค่ะ
อันนี้แบรนด์รวม
เซ็ตรวมนะคุณพี่สิงห์มาเร็วโอ้ยเถ่าเร็ว44ปีเจ้านี่พุ่นนะตั้งว่าบักหลาย
เอาไว้พอดีแล้วนะ
พี่สิงห์44ขวบแล้วนะช้าแล้วนะ44ตัวเลือกก็44ขวบแล้วก็6เดือนช้าแล้วนะเริ่มช้าแล้วนะช้าแล้วนะ
ฟิลล่าค่ะ
ฟิลล่าตัวไหนฟิลล่าจ้าส่องเลยไหม
ไม่ค่ะ
อะไรจ้ะ ไนกี้ค่ะคุณพี่อ่ะไนกี้สวยๆไนกี้ฟิลล่า อาดิดาสพูม่าแบรนด์เรารู้จักทั้งนั้นอันนี้เป็นของฟิลล่าค่ะคุณพี่ค่ะฟิลล่า
อาดิดาส
อาดิดาสค่ะ หวานมากชมพูมาเลยจ้ะคุณพี่หวานหวานชมพูมาเลยจ้ะเอวยางยืดด้วย
อันนี้แบรนด์รวม
ตัวนี้เซ็ตรวมนะคุณพี่นะ
ดันหลอกค่ะ
ดันรอบค่ะ เอวยังเสียหรือเปล่าแต่ว่าบางทีถ้าเอวยังเสียยังตายเราไม่ต้องซีเรียสคุณพี่จ๋าเขามีเชือก ประมาณเกือบ ต้องบอกว่าถ้าให้คะแนนเต็ม10ก็ประมาณ 8.5 แล้วกันเนาะที่แบบว่ามีเชือกแทบทุกตัวค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับวอร์มนะจ๊ะ
เอซิก
เอซิกค่ะ
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะ
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะอุ้ยทำไมตัวนี้เลิศแท้ เลิศคุณพี่เปลี่ยนอีกสักหนึ่งครั้งนี่แชมเปี้ยนเลิศเลิศโดสีดำตัวนี้งามแห้งเงาบักคักเลยงามไม่ไปต่อจากคุณพี่ค่ะนะจ๊ะมาจ้ะอาดิดาสแพ็คคู่ไหม
คู่
อาดิดาสแพ็คคู่โอ้โหว่าจะไปแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนบักรวดเร็วทันใจเลยคุณพี่อาดิดาสจ้ะอาดิดาสจ้ะ
เฮดค่ะ
เฮดค่ะเปลี่ยนอีกบ่นี่ เปลี่ยนอีกสักตัวนี่เป็นหยังนี่เอาเฮดไปจ้ะเอาเฮดสักปะคุณพี่ปะเอาเฮดอีกสักรอบปะเปลี่ยนอีกสักคุณพี่อะเปลี่ยนเฮดอีกสักรอบนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคุณพี่เด้อหลายใจแท้เอาดอค่ะเปลี่ยนอีกสักรอบเป็นหยังนี่เหรอ เอาดอค่ะคุณพี่เอาดอสวยๆนะจ๊ะเสื้อวอร์มแจ็คเก็ตวอร์มงานญี่ปุ่นไซส์บ้านเราทรงบ้านเรามิซูโน่ค่ะ มา แชมเปี้ยนเปลี่ยนอีกสักเป็นหยังนี่แชมเปี้ยนนี่เหรอโอ้ยหลายใจใจขึ้นหลายแท้แชมเปี้ยนสวยๆจ้ะคุณพี่
ดันล็อก
ด้านรอบค่ะ
แวนค่ะ
แวนหูแวนตัวนี้สวยมากแล้วไซส์เขาเป็น over คุณพี่ over หมายถึง LXL อู้แวนตัวนี้สวยมากสวยๆค่ะ44 บาทจ้ะ
เฮด
เฮดค่ะไม่ได้ขายเป็นตัวเด้อคุณพี่เด้อไม่ได้ขายเป็นตัวไม่ได้ขายเป็นชิ้นเราขายยกขายเหมานะจ๊ะกระสอบด้านหลังของ L ค่ะเราให้ทั้งหมดนี้เลยราคา 12,000 บาทเริ่มต้นธุรกิจใหม่อย่าลืมคิดถึงบริษัทบัคซื้อหลายลดหลายซื้อหน่อยลดหน่อยแต่ว่าเดือนนี้คุ้มๆค่ะคุณพี่ไปต่อที่เฮดค่ะ
เอซิก
เอซิกค่ะ
พูม่าค่ะ
พูม่าตัวใหญ่ๆพูม่ามาเลอเตอร์พูม่า แล้วเป็นพูม่าที่เยอะเลยพูม่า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 ใส่ได้ทรงได้สไตล์ได้กระแบนพูม่าจ้า
อาดิดาส
อาดิดาสค่ะเอาดีๆค่ะเมียน
อาดิดาส
อาดิดาสค่ะ
แบรนด์รวมนะ
มา เอาให้ทันนะคนขึ้นไม้แขวนนะ นะฮะทั้งคนแบบ สาวๆนะสาวบ้างไม่สาวบ้างเอาให้ทันกล้วยพี่ขอโทษค่ะกล้วยโอ้โห เป็นห้อยเป็นโอ้โห โอ้โหขูดเลยอ่ะ
ทำลายร่างกายตัวเองทำไม
อุ้ยเป็นแบบห้อยเลือดเลยอ่ะ โอ้โหอันนั้นเอาไม้แขวนสงสัยเร็วเกินอุ้ยช้าๆแล้วนะคุณพี่เนาะเก็บแล้วนะคุณพี่นะเก็บแล้วนะเอาช้าๆดีกว่าเอาไปต่อเอวยังเสียยังตายหรือเปล่าเกือบตายแต่ไม่ตายจ้ะคุณพี่เขามีเชือกให้ด้วยนะจ๊ะนะคะเกือบนะคุณพี่นะเหมือนที่แอลแจ้งนะจ๊ะเปอร์เซ็นต์เสียหายเปิ้ลนำชำรุดนะคะคุณพี่นะ สีดำตัวนี้ใหม่มาก มิ้นบางทีเขาอาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มนะ
มือจะฟ้อง
เป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มนะแต่ว่าความใหม่บางตัวนะคุณลูกค้าค่ะอาจจะดูแบรนด์ไม่ให้ดูทุกตัวนะแต่ว่าเชื่อเลยว่าเรายังแบบความใหม่ได้เอวยังแน่นๆอยู่เลยนะบางตัวนะจ๊ะ นะเอาเลยเอาเลยคุณพี่เอาเลยเอาได้เอาจาก2กระสอบจากปกติยอด 24,000 บาทไม่ต้องโอนมา
ลอตโต้
เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นลัตโต้ค่ะคุณลูกค้าค่ะบริษัทบักใจดีนะคะช่วยคุณลูกค้าจ่ายเลย
เอ
4,000 บาทจ่ายยอด 20,000 บาทพอแล้วได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยแล้วก็ได้ส่วนลดการจุๆรัวๆด้วยจ้าเอซิกค่ะ
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะ
อาดิดาส
อุ้ยทำไมอาดิดาสตัวนี้สวยจังอาดิดาสตัวนี้เลิศมาก เปลี่ยนไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนก็ได้อาดิดาส
มิซูโน่
มิซูโน่ค่ะคุณพี่โอ้โหมาแบบไม่รูดเลยนะล่าสุด ขออนุญาตเทซิปนะจ๊ะ นี่ น้ำเงินหล่อๆค่ะคุณพี่ แล้วตัวนี้นะบอกเลยกันแดดกันหนาวได้ดีด้วย ช่วงนี้ค่ะคุณลูกค้าขาธันวา มกรา กุมภาก็ยังเริ่มเย็นๆอยู่เนาะตัวนี้ผู้ใหญ่ใส่ได้ ผู้ใหญ่อายุประมาณไหน 60 70 ปี 80 ปี สามารถสวมใส่ด้วยกันได้หมดเลย เนื่องจากเขาเป็นเหมือนกันหนาวเนาะเป็นน้องกันหนาว กันแดดได้ไหมกันแดดยิ่งดีเลยกันยูวง UV บางทีบ้านเราร้อนคุณลูกค้าขานะคะร้อนก็ใส่ได้หนาวก็ใส่ดีนะคะยิ่งเป็นเซตด้วยเป็นเซตหมายถึงว่ามีทั้งทรงมีทั้งเสื้อ มีส่งมีเสื้อมีกางเกงด้วยในหนึ่งกระสอบตอบโจทย์มากคุณลูกค้าค่ะครบด้วยนะจ๊ะไปต่อกันรัวๆนะเซตนี้นะ อันนี้อะไรเขาบอกว่า USA จะมิ้นจ๋า อู้เป็นตุ๊กแกเป็นกับแจ แบรนด์นี้คุณพี่ค่ะเป็นกับแจ คุณพี่ค่ะแบรนด์กับแจ้นะแล้วก็เป็นแบบว่า USA ด้วยแต่ไม่ ใหม่สวยมากแบรนด์กับแจ้ค่ะคุณพี่ แบรนด์ตุ๊กแกนะจ๊ะ อ่ะมาต่อกันได้เรื่อยๆอยากดูของจริงค่ะสามารถเข้ามาดูหน้างานได้บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันพรุ่งนี้ก็เปิดจากคุณพี่ขาเข้ามาได้เลยนะจ๊ะวันอาทิตย์ค่ะคุณพี่ขาเราจะมีลูกค้า คอยต้อนรับคุณลูกค้าอยู่แล้วถ้าเป็นอาทิตย์นี้เนาะก็เป็นนางกับมินนะจ๊ะเข้ามาได้เลยนะมาพร้อมกัน10คัน20คันมิ้น กับนางพร้อมรับมัวอะไรนะขอเข้าไปเหมาหมดได้เลยเหมาหมดนะคะพร้อมรับบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะไปต่อค่ะมินค่ะเอ้าคือกันแท้ คือใกล้เคียงกันแท้สวยนะไนกี้ค่ะบ้านใกล้กันนะจ๊ะ
อันนี้อะไรนะ
พูม่า พูม่าตัวนี้สวยมาก แล้วเดี๋ยวนะคุณลูกค้าค่ะพูม่าตัวนี้สวย แถบพูม่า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 ขอเปลี่ยนจ้ะ เอากางเกงบ้างเสื้อไปเยอะแล้ว
คอนเวิร์สค่ะ
นะคะ Converse อุ้ย Converse แยกตัวได้บ่นี่ Converse แยกตัวบ่ดิ Converse ค่ะ
พูม่า
พูม่าค่ะ
มิซูโน่ค่ะ
มิซูโน่ค่ะ
อาดิดาส
อาดิดาสจ้ะอาดิดาสแต่ไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะคุณพี่ ไซส์ S นะคะแล้วก็เป็นของ Adidas ขาเป็นทรงขาเดรฟ ขาเดรฟแล้วก็ด้านล่างเป็นขาจัมป์ไซส์ S นะคุณพี่นะเป็นไซส์ S นะจ๊ะ นะ
รวม
แบรนด์รวมนะจ๊ะสำหรับตัวนี้อุ้ยทำไมเขามีลูกเล่นด้วย แบบขาวแบบดำดำขาวสวยๆจ้ะคุณพี่ มาได้เรื่อยๆนะจ๊ะแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างโอ้มันเซตกันเหรอจ๊ะมิน อุ้ยจริงๆด้วยคู่กันแต่ว่าไซส์น่าจะเป็นไซส์นาง นะคะไซส์ที่แบบไม่ใหญ่เกินไปนะคะไม่เล็กเกินไป แต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปแต่ก็ไม่เล็กเกินไปไซส์นางสวยๆจ้ะคุณพี่ไซส์นางนะจ๊ะน่ารักน่ารักพอดีนะจ๊ะเอาไปต่อ นะคะได้เรื่อยๆได้ยาวๆนะจ๊ะคนขึ้นไม้แขวนก็ไม่ท้อไม่ท้อเนาะคุณพี่เนาะ ขยันอีหลีก็ขึ้นคนขึ้นไม้แขวนขยันขยันเอาทุกตัวอีหลีเอาทุกตัวเลยเหรอคะคุณพี่เกือบเนาะคุณพี่ตีจ๋าที่เอาออกเป็นแบบไหนจ๊ะคุณพี่ มันซ้ำหรือว่าใส่ไม่ทันเนาะ ใส่ไม่ทันเนาะคุณพี่เนาะนะคะเอวยังเสียยังตายเจอบ้างนะคุณพี่เด้อไปต่อจ้ะมิ้นขา ใหม่ๆรัวๆกันเลยแต่อันนี้มีไม่เยอะนะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคุณพี่เอาไปขายช่วงปีใหม่นะหรือจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะกลุ่มวิไลพละนะคุณพี่ขาสามารถซื้อไปหารกันใส่ได้เลยนะจ๊ะ อันเมื่อสักครู่นี้แบรนด์เด้อแอลไม่ได้ไล่เฮดนะจ๊ะ
ไนกี้
ไนกี้ค่ะ
ไนกี้
ไนกี้สีชมพูเป็นแบบผ้าบาง เป็นแบบวอร์มแบบบางค่ะคุณพี่ ตัวนี้ก็ใส่แบบเลิศนะนี่ค่ะผู้หญิงไนกี้สวยๆจ้ะคุณพี่ไป เอาขอผ้าบางบ้างสักหนึ่งตัวแต่ส่วนมากผ้าไม่บางนะกล้วยเนาะเป็นเนื้อวอร์มเลยนะพี่ว่า เป็นเนื้อวอร์มสวยๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นของไนกี้นะจ๊ะคุณพี่นะ ใช้ประมาณ ML ไซส์ดีไซส์ดีสีชมพูด้วย
แบรนด์อะไร
เมียน ไนกี้ค่ะ
อาดิดาส
อาดิดาสค่ะ
จอแดน
จอแดนค่ะ
แบรนด์รวม
เซตนี้เป็นของอนุญาตเป็นแบรนด์รวมนะจ๊ะบู๊ยงามงามมากคุณพี่ค่ะสวยเลยสีฟ้าค่ะแต่ตรงนี้เหมือนเขาเป็นจุดเหมือนไม่แน่ใจว่าเปื้อนเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวคุณพี่ไปดูทีนึงกลัวเป็นคราบสนิมนะจ๊ะ สีเขียวค่ะ สีขาวค่ะ โอ้โหน้ำตาลค่ะ สีดำคาดเขียวโอ้โหตัวนี้ใหม่เงามากเชื่อได้เลยว่ากล้องตอนนี้สะท้อนแสงแน่นอนดำคาดเขียวสีสวยค่ะคุณพี่ น้ำเงินจ้ะ โอ้โหมาจากน้ำตาลค่ะ มาค่ะ ค่ะเดฟค่ะ
สิกค่ะ
เอ ซิกค่ะ
เอซิก
เอซิกค่ะ
อาดิดาส
อาดิดาสค่ะ
แบรนด์รวมค่ะ
สองตัวนี้เป็นเซตรวมนะจ๊ะแอลต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านนะตั้งแต่นาทีแรกจนจบไลฟ์จบคลิปค่ะคุณพี่ค่ะไลฟ์อาจจะพูดไม่ถูกใจยังไงขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะหรือว่าจะหยิบเร็วเกินไปอาจจะหยิบไม่สวยหยิบไม่ทันเท่าไหร่อยากจะให้เราโชว์แบบนี้พลิกหน้าพลิกหลังหรืออยากให้เราแบบโชว์เป็นแบรนด์แบบนี้ทุกตัวหรือเรื่องรายละเอียดเป็นซิปแบบไหนยังไงคุณพี่ขาแจ้งแอลมาได้เลยตักเตือนมาได้เลยนะอยากให้ปรับเปลี่ยนแบบไหนอยากให้เรารีวิวด้านหลังไม่เอาได้ไหมไม่ชอบพี่ตีกับนางตัดออกได้ตัดออกบอกแอลได้
เดี๋ยวพี่แอลรื้อเอง
บอกแอลได้เดี๋ยวรื้อเองแอลไลฟ์คนเดียวก็ได้ อยากให้ปรับเปลี่ยนอยากโชว์แบรนด์อยากให้ดูซิปหน่อยซิปมีรอยตรงไหน ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบไหนติเตือนติเตือนติเตียนเข้ามาได้คุณพี่ค่ะติเตียนเข้ามาได้นะพร้อมรับฟังนะคะคุณพี่ค่ะแล้วก็พร้อมปรับเปลี่ยนปฏิบัติรับทราบคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะคุณพี่หนา อ่ะไปต่อเล่นเกินไปก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะคุณพี่ขาผู้มา สุดท้ายและท้ายสุดคุณพี่ขาขอจบที่แบรนด์ผูมาขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านตั้งแต่นาทีแรกจนจบไลฟ์จบคลิปค่ะคุณพี่ขาสำหรับไลฟ์นี้แอลขอบคุณค่ะ